เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้วครับ เชือกคล้องคอลูกงัวครับ สิซอยจั่งใดน้อยเนาะ เห็นบ่พี่น้องใกล้ๆ เห็นเชือกบ่ นั่น เชือกคล้องคอลูกอีแม่นี่นะ ลูก เขาจะให้ลูก เขาจะให้ซอยบ่นี่ แม่เขาจะให้บ่ อีหล่า เดี๋ยวพี่จะซอยเด้อ สิซอยลูกอีหล่าเด้อ นั่นลูกไอ้ของ เชือกคล้องคอน่ะ เห็นบ่ อันตรายเด้ นี่ครับ เจอแล้วพี่น้องเอ้ย เหตุการณ์จั่งซี้ผมเจอประจำครับ สิซอยประจำครับ เฮ็ดจั่งใดสิซอยเขาได้ เขาสิบ่ฮ้ายผมบ่ แน่เบิ่งคือจั่งสิฮ้าย <coughs> บี นั่นๆๆ อู้ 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 เชือกคล้องคอครับพี่น้อง เดี๋ยวหาวิธีซอย อู้ หัด อู้ อู้ อันตราย อันตราย เดี๋ยวซอยเขาก่อนพี่น้อง เออ เนี่ย แม่มันดึง อู้ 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 ตาย ตาย โอเคเนาะ แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ